โอเคครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Soul Land Time Reversed นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับ ตัวละครพิเศษเนี่ยที่เขาว่าเก่งนักเก่งหนาเนี่ย เราจะต้องเก็บตัวไหนกันบ้างนะครับ ต้องบอกเลยนะครับ เขาไม่ได้เร่ง patch เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้อง รอนานมากๆนะครับ กว่าที่ตัวละครระดับสีแดง หรือสีทองจะเข้านะครับ ตัวละครที่เราจะได้เล่นเนี่ย มันจะเป็นธาตุพิเศษก็คือผมขอเรียกว่าธาตุควอนตัมนะครับ ธาตุควอนตัมจะเป็นตัวพิเศษนะครับ ก็คือ จะมีด้วยกันเนี่ยนะครับ ตัวพวกเนี้ย ถ้าถามว่าผมแนะนำตัวไหนนะ ผมแนะนำ6ปีกครับ 6ปีกเนี่ย ผม มีวิธีดังนี้นะครับ 1เลยก็คือถ้าใครเนี่ยไม่ได้เติมเงินนะครับ เราจะต้องหวังให้สุ่มน้องเนี่ยให้ได้ไวที่สุดนะครับ เราจะสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันแรกเนี่ยประมาณ 30 ครั้งเนาะ แล้วก็รับได้อีกนะครับ ประมาณ 35 ก่อนนะครับ ที่เหลือเนี่ยเราจะ login นะครับ 7 วันเราจะได้อีก7ใบสุ่มนะครับ เท่ากับว่าเราจะมีทั้งหมด 42 ใบสุ่มนะครับ หวังให้ได้น้องสักตัวหนึ่ง คือมันมีการันตีแหละ แต่มันมีโอกาสหลุด rate นะครับ เราได้มาตัวหนึ่งนะครับ วันแรกเนี่ยเราจะเอาน้องเนี่ยเอาไปยัดเศษนะครับ การที่เราจะเอาน้องไปยัดเศษเนี่ยก็คือ1เลยก็คือยัดตรงนี้ครับ นะ ตรงนี้ครับเราจะได้มานะ อันนี้คือ มันเป็นเซิร์ฟจีนไง เซิร์ฟจีนเนี่ย มันได้8เศษนะครับ แต่ของเราเนี่ยได้แค่2เศษนะครับ อันนี้เซิร์ฟมันเปิดมานานแล้ว เนี่ยมันจะเป็นแค่2เศษอย่างนี้นะ เห็นปะ อันเนี้ย มันเหมือนกับเป็นแบบช่วงเวลา drop ของมันหรือเปล่า เป็นกิจกรรมนะครับ อาจจะเป็นกิจกรรมแต่ว่า ทุกวันเนี่ยมันจะ drop แค่2ชิ้นนะครับ2นะครับ จะมาบวกตรงนี้อีกนะครับ เวลาเราอัพตรงนี้ขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวผมจะเริ่มจากตรงนี้นะ มาดูครับ อันเนี้ย เราอัพวันแรกเนี่ย ถ้าเราอัพตันเลยนะ จะได้มาทั้งหมด3 6 เราจะได้มาทั้งหมด9นะครับ ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย ไม่ใช่ดิ3 6 9 ได้มาทั้งหมด9นะ แต่1วันเนี่ย ถ้าเราจะกวาดล้างอ่ะ จะได้มา1 2 3 3ต่อวันนะ อันนี้คือได้มาครั้งแรกนะครับ เนี่ย เราจะได้6เศษมาครั้งแรกนะ อันนี้เก็บไว้ในใจก่อนนะ6เศษนะครับ 3อันต่อวัน รวมกับได้กินอีก2ก็จะเป็น5นะครับ เราจะนับเป็น7วันนะครับ7วันเนี่ย เราจะได้มาทั้งหมด35เศษนะครับ35เศษนะครับ แล้วก็บวกอีก6ใช่ไหม ก็จะเป็นทั้งหมด41เศษนะครับ แล้วเราเนี่ยจะสามารถมาซื้อตรงนี้ได้ครับ ตรงนี้เนี่ยต้องรอ15วันก่อนถึงเขาจะเปิดนะ พอ15วันเนี่ยเราก็จะซื้ออย่างนี้ครับปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น20เศษ ก็จะกลายเป็น50 60เศษแล้วใช่ไหม61เศษนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้มาอีก1ตัว แล้วเราจะทำกิจกรรมของ6ปีกได้มาอีก1ตัว สุ่มได้1ตัวเป็น3ตัวนะครับ3ตัวปลดล็อกอะไรล่ะนะครับ ทีนี้เราจะมาว่ากัน ข้อดีของการที่เรามี 6 ปีกตั้งแต่วันแรกเนี่ยอย่างที่บอกไปครับ 7 วันเราจะหาเศษได้นะครับ ครบได้มา 1 ตัวนะครับ โอเค ทีนี้นะครับ 6 ปีกเนี่ยมันช่วยบวกอะไรนะครับ ถ้าเราทำ3ดาวตั้งแต่เริ่มต้น ผมจะสุ่มนะตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันจะบวกในส่วนของตัว ATK Def HP ให้กับพันธมิตรทั้งหมดนะครับ แล้วก็ทุกครั้งเนี่ยที่พันธมิตรเนี่ยใช้ skill เนี่ยมันจะบวกอีก พลังโจมตีบวก 5% แล้วก็ ลดพลังโจมตีเนี่ยบวก 5% นะครับ ใช้ได้สูงสุดเนี่ยก็คือ 3 ครั้งนะครับ ก็คือบวกไปทั้งหมดเนี่ย 15% นะ 15 บวก 8 นะสำหรับพลังโจมตีเนาะ ก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากๆนะครับ นะ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ผมแนะนำที่สุดแล้วนะสำหรับ 6 ปีกนะ ส่วนตัวละครอื่นนะครับ ป๋อ ปู่ เซียนเต้าหลิวนะครับ แล้วก็ปิปิตง 1 2 3 4 แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของ ตัวถังเฉินเนาะ ก็จะเป็นทั้งหมด 5 ตัวละครนะครับ 5 ตัวละคร เราจะเก็บไปสุ่ม 40 ใบ 5 4 20 เราจะมีทั้งหมด 200 ใบครับ อันนี้คือต้องเล่นยาวหน่อยนะครับ ถ้าใครแบบว่าเฮ้ย จะไม่เล่นยาวจะสุ่มตัวละครมาใช้ มันก็จะเหมือนกับ 6 ปีกนี่แหละนะครับ ก็คือเราจะได้ 3 ดาว ถ้าเราสุ่มได้ตัวมา 1 ตัวนะครับ อาทิตย์หนึ่งเราจะ ได้มา 3 ดาวนะครับ ก็คือ เราจะต้องไปแลกเศษของตัวนี้นะ ซึ่งถ้าเราแลกเศษของปู่กระบี่ เราจะไม่สามารถกลับไปทำในส่วนของตัว 6 ปีกได้นะครับ เราจะไม่ได้อีกวันละ 5 เศษ เพราะว่า 5 เศษต่อวันเนี่ยมันได้แค่ตัวเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้ทำ6ปีกไปเลย ตัวพวกนี้เราจะเก็บไว้แค่ตัวเดียวนะครับ เก็บไว้แค่ตัวเดียว แล้วก็แค่ซื้อเศษทุกอาทิตย์นะครับ เพราะว่าถึงยังไงเนี่ย เราทำไปเนี่ย มันก็ไม่คุ้ม แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ 3 ดาว นะครับ 3 ดาวเพื่อนๆก็ทำเหมือนกันครับ สุ่มตอนแรกได้ปู่กระบี่มา แล้วก็ถ้ามันออกปู่กระบี่ก็ดี แต่ถ้าไม่ออกก็เกลือนะครับ มันจะทำให้เราเจ๊งไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ถึง 3 ดาวนะครับ ตัวพวกนี้ผมแนะนำว่าเราควรที่จะทำ3ดาวไว้ 2 ดาวเนี่ยพื้นฐานเลยครับ เพราะว่ามันจะบวกในส่วนของตัว ค่าที่เราจะเอาไว้ใช้กายแท้ใช่ไหมล่ะ เราจะสามารถใช้กายแท้ได้ประมาณ turn ที่ 2 นะครับ อันนี้บวก 50% ส่วน 3 ดาวเนี่ยจะได้คอตรงนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้คือเราทำ6ปีกไปเลยนะครับ ตัวพวกนี้ผมจะไม่เล่น ผมจะเล่นตัวถังเย่หัวอาอินนะครับ แล้วก็ ตัวของมานาศูนย์นะครับ ฟังตรงนี้นะ มานาศูนย์นะครับ ถังเย่หัว อาอิน แล้วก็6ปีกนะครับ ถังซานนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวถังซานเนาะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวเสี่ยวอู่ครับ เพราะเสี่ยวอู่ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้ดี หรือถ้าเพื่อนๆมีตัวอื่นก็สามารถใช้ตัวอื่นได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มันจำเป็นที่จะต้องข้ามจริงๆนะครับ เพราะไม่งั้นเราก็ ไม่สามารถทำดาวมันจนที่มันแบบเล่นได้ นอกจากว่าเพื่อนๆจะทำตามที่ผมบอกก็คือทำเหมือน6ปีก ต้องสุ่มให้ออกก่อนนะครับ สุ่มให้ออกก่อนแล้วก็เราจะกวาดล้างเศษของตัวปูกระบี่เนี่ยทุกๆวันนะครับ แล้วก็ซื้อเศษนะครับ 20 เศษทุกอาทิตย์ มันก็จะได้3ดาว ทีเนี้ยพอ3ดาวเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวมันก็จะมีตัวใหม่มาเลยครับ เพราะว่าตู้มันอยู่ไม่นาน ตู้มันอยู่ไม่นาน เดี๋ยวมันก็จะมีตัวใหม่มา เห็นเปล่า เราก็จะซื้อตัวใหม่ แล้วก็ทำตัวใหม่ มันก็ทำวนลูปไปเรื่อยๆ แต่ถ้ากลับกันนะครับ ถ้าเราทำ6ปีก แล้วก็ข้ามทุกตัวครับ ตัวเนี้ย เราเก็บแค่ตัวเดียว แล้วก็ซื้อเศษทุกอาทิตย์พอ แล้วก็มารอในส่วนของตัว ที่จะเข้ามานะครับ รู้สึกว่าตอนที่เข้ามาแรกๆก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว เสี่ยวอู่อาชูล่านะครับ ถ้าใครชอบตัวนี้ก็จัดเลย แต่ว่าผมจะข้ามอีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วผมก็จะมาจัดในส่วนของตัว ถังซานเทพสมุทรนะครับ ก็จะมาจัดเป็นถังซานเทพสมุทรนะครับ แล้วก็จะรอเก็บ ห้วยยี่ห่าวนะครับ แล้วก็จะรอในส่วนของถังอูถงนะครับ ก็จะมีถังซานเทพสมุทร ห้วยยี่ห่าว แล้วก็ถังอูถง 3 ตัวนี้ผมจะเก็บนะครับ จูชิง แล้วก็หลงหลง ผมอาจจะต้องข้ามนะครับ แล้วก็จะมาเก็บอีกทีหนึ่งก็คือตัวของ6ปีกนะครับ แล้วก็จะเป็นป๋อไซซี ปีปิตง แล้วก็ปูกระบี่ ถ้าผมยังเล่นอยู่นะ แผนการของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถามว่าเพื่อนๆตอนนี้มีเพชรเยอะก็จริงนะครับ แต่เพื่อนๆดูดิ ถ้าเราจำเป็นที่จะต้องซื้อเศษตัวละครทุกๆวัน เอ้ย ทุกๆสัปดาห์นะครับ 1 สัปดาห์เนี่ยเพื่อนๆจะต้องมาซื้อตรงเนี้ยนะครับ ตัวหนึ่ง 1,200 นะครับ ตัวเนี้ย 1,200 เพื่อนๆจะต้องซื้อ ตัวพวกเนี้ยถ้าเพื่อนๆจะไม่ซื้อก็ได้เหมือนกัน แต่ผมแนะนำว่าเราควรที่จะซื้อทำ3ดาว นะครับ แต่ถ้าเพชรไม่พอจริงๆ ผมจะดันแค่6ปีแค่ตัวเดียวนะครับ ส่วนตัวพวกเนี้ยผมอาจจะ ต้องเลือกเอาว่าผมจะดันตัวของป๋อ หรือว่าจะดันตัวของตัวอื่นนะครับ ก็จะมีป๋อเนาะที่ผมอยากจะแนะนำนะครับ ส่วนตัวอื่นเนี่ยมันเป็นแบบตัว damage เนาะ ตัวนี้ผมไม่เคยใช้นะ อันนี้น่าเป็น support นะครับ ที่เหลือเนี่ยมันก็แล้วแต่เพื่อนๆจะซื้อหรือเปล่า แต่ว่ามันก็สัปดาห์ละ 1,200 2 ตัวก็ 2,400 แล้วอะ นะครับ มันก็ยิ่งมีเยอะ เพื่อนๆก็ต้องยิ่งใช้เพชรเยอะ อันนี้ไม่รวมกับกิจกรรมพวกนี้นะ กิจกรรมพวกนี้เราก็ต้องมาซื้ออีกนะครับ มันจะมีทั้งของที่มันจำกัดเวลา แล้วก็ไม่จำกัดเวลาเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถดองเอาไว้ได้นะครับ เพื่อที่จะให้มันได้ของที่มันคุ้มค่านะครับ อย่างเช่นตัวของ อาวุธลับนะครับ อาวุธลับแน่นอนอยู่แล้วครับ ตัวของอาวุธลับเนี่ย เราจะต้องสุ่มอยู่แล้วนะ มันจะใช้เป็นเปลือกหอยเหมือนกัน น่าจะใช่นะครับ มันต้องสุ่มอยู่แล้ว เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่า มันจะต้องเอาในส่วนของตัวบัวพุทธพิโรธถัง ตัวนี้เอามาใช้งานนะครับ นี่เลยนะครับ มันจะมีการันตีอยู่นะ แต่ว่าน่าจะการันตีน่าจะได้กันทุกคนนะครับ น่าจะได้กันทุกคน แต่เรื่องของความแรงอาจจะไม่เท่ากัน เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยถ้ามันยิ่งแรงยิ่งดีนะครับ แล้วก็เวลามันใช้เนี่ยมันจะตีตามเปอร์เซ็นต์เลือดอยู่แล้วนะ มันจะลด 15% ตามเปอร์เซ็นต์เลือดเนาะ เลือดสูงสุดนะ เพราะยังไงมันก็เข้าอยู่แล้วนะ แล้วก็บวก damage เพิ่มขึ้นไปอีกตาม damage ของอาวุธลับชิ้นนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงนะครับ เริ่ม turn มาเนี่ย skill ช่วยเหลือเนี่ยมันจะโดนไปแล้วครับ ประมาณเกือบๆครึ่งตัว แล้วก็ จากนั้นเนี่ยเวลาเขาใช้ตัวของอาวุธลับอันนี้อีกเนี่ย มันก็จะโดนไปอีก 15% จาก 100 ใช่ไหมโดนไป 50% ก่อนนะครับตอนที่ เป็นเอฟเฟกต์ช่วยเหลือเหลือ 50% โดนไปอีก 15% เหลือ เท่าไหร่ 35% อันนี้ยังไม่นับความแรงของตัวนี้อีกนะครับปึ้งโดนไปอีกก็เกือบหมดตัวแล้วครับ มันเลยเป็นอาวุธลับที่โกงนะครับถ้าใครมีก็ยิ่งโกงเลยนะครับ นะ มันเลยเป็นต้องมีอะอาวุธลับทีนี้ต้องมีนะครับ แล้วมันก็น่าจะแจกด้วยเท่าที่ผมไปดูมานะครับมันน่าจะแจกเท่าที่ผมแบบ ลองดูมาเนาะ แจก <chuckles> ขอให้แจกนะครับ ถ้าไม่แจกก็ไม่รู้จะทำไงแล้วเนาะ สรุปเลยก็คือนะครับตัวละครของ6ปีกเนี่ยเพื่อนๆต้องสุ่มอยู่แล้วทุกคนนะครับเหมือนกับบังคับสุ่มเลยเพราะว่า ถ้าไม่สุ่มก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนมาแบกแล้วแหละนะครับส่วนที่เหลือเนี่ย เพื่อนๆจะข้ามยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเล่นถึงกันหรือเปล่าด้วยแล้วผมก็ไม่รู้ว่าผมจะเล่นถึง6ปีกหรือเปล่านะครับแต่ก็ยังจะเล่นอยู่แหละนะครับถามว่าทำไมผมไม่เล่นเซิร์ฟจีนล่ะเซิร์ฟจีนผมก็ไม่มีเวลาไงผมดูซีรีส์ไง <chuckles> นะครับช่วงนี้ติดซีรีส์ก็วันนี้ก็ดูจบไปแล้วนะครับ เนี่ยผมเข้ามา login ก็วันนี้วันที่16แล้วนะครับตัวละครผมเนี่ย คือถามว่า ของตัวเนี้ยคือมันแจกเหมือนกับจีนไหมนะครับ ค่อนข้างที่จะ น่าจะเป็นช่วงแรกๆน่าจะเป็นของประมาณนี้แหละ เราต้องรอดูทางหลังนะครับพวกเนี้ยเวลามันมาเนี่ย แล้วมันแจกหรือเปล่านะถ้ามันแจกให้เราแบบได้เหมือนกับจีนเนี่ยอันนี้ก็ น่าเล่นยาวๆต่อไปนะครับ ผมมองว่ามันก็เป็นเกมที่ดีนะแต่ว่า มันแค่น่าเบื่อในช่วงแรกนะครับเพราะว่า เราก็ไม่ผ่านด่านใช่ไหมล่ะแล้วมันก็ติดในส่วนของตัว Max Level นะครับ พวกไทม์ไลน์ตัวละครพวกกิจกรรมผมทำไว้ให้หมดแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปดูได้เนาะ อันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเพื่อนๆนะครับเวลาเราเล่นเกมเนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากเล่นรีบเล่นก็โอเคก็รีบเล่นได้เลยนะครับแต่ว่าหลังๆเนี่ยกิจกรรมมันจะคุ้มนะครับเพราะไม่งั้นเนี่ยผมมาเล่นเนี่ยถ้ามันไม่คุ้มเนี่ยแล้วผมจะได้มาขนาดนี้เหรอ เราสามารถไปย้อนเก็บตัวเก่าได้นะครับถ้าใครที่แบบเติมตอนนี้ไปแล้วเราไม่ได้เติมตอนอนาคตเนี่ย มันก็เหมือนกันหมดแหละครับทุกเกมนะครับเวลามีตัวใหม่เข้ามานะครับเกมนี้เป็นเกมที่สไตล์แบบว่าเหมือนกับ Soul Land Reload เวลามีตัวใหม่เข้ามาถ้าคุณไม่เติมตัวใหม่คุณก็จะไม่เก่ง มันก็จะไปเรื่อยๆมีอาวุธลับมาแต่ข้อดีมันก็คือ มันแจกอยู่แล้วนะครับมันจะแจกทุกๆตัวทุกๆตู้มันจะแจก1ชิ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเราก็ได้มาใช้งานเหมือนกันหมดนะครับแต่ว่าตอนนี้คือ เลเวลนี่แหละที่มันเป็นปัญหาของเราแล้วก็พลังงานที่มันน้อยใช่ไหมล่ะพลังงานน้อยมันเป็นปัญหาของเรานะครับไม่ใช่ปัญหาของเกมเพราะว่า เกมมันออกแบบมาให้เราไม่เร่งรีบจนเกินไปนะครับแต่ว่าเราอยากจะเล่นเนาะ <chuckles> นะครับ ก็หวังว่าเขาจะแจกโค้ดแจกอะไรที่มันได้ในส่วนของตัวพลังงานเอามาให้เราได้ใช้เนาะ นะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ยังไงก็ถ้าใครมีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้นะ อันนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของผมเนาะ แล้วก็ แนวทางการเล่นที่ผมอยากจะนำเสนอให้เพื่อนๆเนี่ยได้เล่นนะครับ ตามแนวทางของผมเนาะ ซึ่งเพื่อนๆถ้าดูช่องไหนก็จะเล่นตามแนวทางของช่องไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ แต่ว่าแนวทางช่องผมก็คือ ต้องดองอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเกมนี้คือถ้าไม่ดองก็ อนาคตมันก็จะไม่เก่งนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นจาก Spirit Master มานะครับ ถามว่าทำไมต้องอิง Spirit Master ด้วย ก็คือมันเป็นแนวคล้ายๆกัน ก็คือ ยิ่งมีตัวใหม่มายิ่งเก่งกว่าตัวเก่าแบบมากๆเลย ตัวเก่าเนี่ยสู้ไม่ได้เลย นอกจากว่ามันจะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านนะครับ ช่วงเปลี่ยนผ่านคืออะไร ก็คือช่วงที่เรายังแบบทำไม่ถึงขั้นสุดที่มันควรจะทำนะครับ อย่างเช่น ถ้าเสี่ยวอู่มาเนี่ย เสี่ยวอู่ยังไม่3ดาวใช่ไหม ยังไม่3ดาวเหลือง หรือว่าแบบยังไม่3ดาวแดงนะครับ 3ดาวเหลืองอาจจะแบบสู้ได้กับตัวที่เป็นดาวแดง 3ดาวแดงอาจจะสู้ได้กับตัวที่เป็นดาวฟ้านะครับ ก็จะเป็นประมาณนั้นแหละนะครับเนาะ มันจะเก่งกว่าตัวขั้นธรรมดานะครับ บางทีเนี่ยถ้าเป็นในส่วนของตัวของเนี่ยนะครับ 6ปีกล่างเนี้ยนะครับ เราทำแค่ประมาณเนี่ย ตัวนี้มันต้องทำ5ดาวเหลืองใช่ไหม เราทำ5ดาวเหลืองเนี่ยนะครับ มันอาจจะเก่งกว่าไอ้ตัวพวกนี้หมดเลยก็ได้นะครับเนี่ย ตัวพวกสีแดงพวกนี้อาจจะสู้ไม่ได้เลยก็ได้ ถ้าตัวสีแดงแค่แบบทำแค่ดาวแดงนะ เนี่ยทำ3ดาวแดงอย่างเงี้ย แต่ตัวนั้น5ดาวเหลืองอะ สีทองเก่งกว่าอยู่แล้วครับ แต่ตัวพวกนี้ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยครับ 6ปีกนี่น่าจะเก็บหมดอะ มันก็จะยิ่งเก่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับไอ้ตัวพวกเนี้ย เพราะฉะนั้นใครเติมก่อนก็เก่งก่อน ใครเติมที่หลังก็มีสิทธิ์ได้เล่นเหมือนกันนะครับ ขอแค่เราดองไว้อะ เอาง่ายๆคือถ้าเราดองไว้เพื่อนๆจินตนาการภาพนะ เราดองไว้แล้วเรามาทุ่มตัว damage ตัวเดียวอะ อย่างเช่นถ้าใครแบบดองไว้200ใบเนี่ย มาทุ่มเสี่ยวอู่อะ ก็คือ 4 5 20 ก็คือเราได้การันตี5รอบอะ การันตี5รอบอย่างน้อยเราต้องได้เสี่ยวอู่อะทำ3ดาวแล้วอะ นะครับ เนี่ยมาถึงเรามีเสี่ยวอู่3ดาวเหลือง แล้วก็ค่อยๆทำเศษอีกอาทิตย์นึงเราก็ได้มาอีกเท่าไหร่อะ ได้มาอีกตัวหนึ่งก็ทำ4ดาวแล้วแป๊บเดียวเราก็ขึ้น3ดาวแดงได้แล้ว มันยิ่งดีนะ ถ้าใครยิ่งดองไว้เยอะก็ยิ่งดีนะครับ แล้วก็มีเวลาดองอยู่ แต่ว่ามันมีใบสุ่มให้ซื้อจำกัดเนาะ แล้วก็ค่อยๆเล่นไปครับ เดี๋ยวมันก็จะมีกิจกรรมแจกเรื่อยๆแหละนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะ ช่วงนี้ก็ถ้าเพื่อนๆยังเล่นกันอยู่เนี่ย ผมก็ยังเล่นกันอยู่นะ ไม่ทิ้งเพื่อนๆแน่นอนนะครับสำหรับเกมถังซานเนาะ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ